สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปก่อนนะคะ ทำคลิปเอ่อน้ำขี้เถ้ากำจัดเพลี้ยนะคะ ปรากฏว่าฉีดไว้คืนหนึ่งมาดูผลงานนะคะ เอ็นเอ็นเอ็นมันไม่ตายค่ะเพื่อนๆ มันยังมีบางตัวตายอยู่แต่เหมือนกับมันจะลดจำนวนลงอยู่นะ แต่ว่ามันยัง ถ้าเราเห็น มันไม่สามารถมองเห็นจากกล้องนี้เนาะ แต่ว่ามันจะอยู่ในนี่ค่ะ ซอกของก้านใบเนี่ย มันจะเต็มไปด้วยตัวเพลี้ย หนาแน่นมาก ตอนที่เอาน้ำขี้เถ้าลดนะ กลุ่มนี้มันก็ยุบลงไป แต่ว่าพอมาดูทิ้งไว้วันสองวันมาดูนะคะ มันก็ยังมีอยู่นะคะ ถึงมันจะลดลงแต่ว่ามันไม่ตายนะคะ ไม่ได้ผล น้ำขี้เถ้าไม่ได้ผล เดี๋ยวจะลองแบบใหม่นะคะ อืม สาเหตุที่ไม่ใช้แป้งหมา เพราะว่าแป้งหมาน่ะ เหมือนมันจะตายอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพี่บัวแพ้กลิ่นแป้ง คือแพ้กลิ่นไอ้ที่เป็นหอมทุกชนิดนะคะ พวกน้ำยาล้างพื้น น้ำยาอะไรต่างๆ แป้งสุนัข แชมพูสุนัขนี่แพ้มากนะคะ ก็พยายามที่จะโรยแล้วก็ไปไกลๆมันอยู่นะ แต่ก็ยังแพ้อยู่นะคะ แสบจมูกมาก ขนาดเราใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกนั่น ตอนเราโรยแป้ง ก็เลยคิดว่าจะหาวิธีที่ทำง่ายๆ โดยที่ตัวเองไม่แพ้นะคะ น้ำขี้เถ้า เห็นเพื่อนๆบอกว่ามันไล่แมลง ไล่เพลี้ย ไล่ไล่มดได้นะคะ ลองดูดันดันไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ดูตายไปแล้ว อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ดาบฟ้าฟื้น ดาบฟ้าฟื้นตัวที่เอาใส่ตะกร้ารอดนะคะ ตัวนี้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะประคบประหงมมันใหม่ อ๋อ นี่ไง ตัวเล็กๆนะคะ เนี่ย ใช่หมดเลย เพลี้ยกัดกิน อ่ะ เดี๋ยวต้องเอาแป้งหมามาโรยอีกรอบนึง ก็คือบางต้นอย่างต้นเนี้ย ต้นนี้ก็ใช้แป้งนะคะ เห็นไหม สีขาวๆที่มันอยู่โคนเนี่ย มันถูกล้างไปแล้ว ประสบผลสำเร็จตัวนี้เพลี้ยหายนะคะ ใหม่ๆงใหม่ๆสดใส แต่ว่าบางบางตัวก็ไม่ค่อยได้ผล ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทนทานยังไงนะคะ บางตัวมันก็ไม่ได้ผลเลย บางตัวมันก็ตายอยู่นะ แป้งหมานะ แต่น้ำขี้เถ้านี่รู้สึกว่าจะไม่ได้ผลเลย เดี๋ยวจะลองอันใหม่ ไปได้น้ำยาพ่นฆ่ากำจัดแมลงมาแล้วจากแผนกเกษตรกบนเฮานะคะ เดี๋ยวจะเอามาทดสอบดู โอเคค่ะ ขออนุญาตไปจัดการก่อนนะ จะไปจัดการเอาแป้งหมามาโรยตัวนี้ก่อน เต็มอยู่โอ้ยอยากให้เพื่อนๆเห็นนะกล้องมันซูมไม่ได้อยู่ในนี่อีจักรจีมากเลย มันแน่นเอี๊ยดไปหมดเลย อยู่ใน กีบก้านใบ อันนี้เป็นนางไหมนะคะ นางไหมกำลังสวย โอเคจ้า เดี๋ยวไปเอาแป้งหมามาก่อนนะ